สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสรุปตารางเงินเข้าของกลุ่มบัตรคนจนนะครับประจำเดือนธันวาคม 68 เดือนนี้นะครับจะมีการโอนไวขึ้น1สิทธิ์นะครับและเดือนนี้นะครับก็เป็นเดือนที่รัฐบาลโอนมากที่สุดนะครับก็คือจะได้ทั้งหมด8สิทธิ์เป็นเงิน 3,395 บาทนะครับและเดือนนี้ยังมีเบี้ยเพิ่มเติมของทั้ง2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุกับกลุ่มผู้พิการนะครับสำหรับวันแรกที่มีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันจันทร์ที่1ธันวาคม 2568 นะครับวันนี้มีเงินโอนทั้งสิ้น4รายการนะครับรายการแรกนะครับก็จะเป็นค่าโดยสารขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับสิทธิ์นี้นะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมก็ไม่ได้นะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปชำระค่าตั๋วโดยสารสาธารณะใดก็ได้ในประเภทที่กระทรวงการคลังกำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดประเภทแรกนะครับก็จะเป็นรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับหรือที่เรียกว่ารถขสมกนะครับประเภทที่2ก็จะเป็นรถบริษัทขนส่งจำกัดหรือที่เขาเรียกว่ารถบขสนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้ามหานคร MRT นะครับแล้วก็เป็นรถไฟความเร็วสูง Airport Rail Link นะครับทั้ง3อย่างนี้เป็นรถไฟฟ้าที่ใช้กันในกรุงเทพมหานครนะครับรายการต่อมานะครับก็จะเป็นรถไฟนะครับซึ่งอันนี้จะใช้ได้กันแทบทั้งประเทศนะครับนอกจากขนส่งดั้งเดิม4ประเภทนี้แล้วนะครับก็จะมีขนส่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางมาตรการบัตรคนจนเขาเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่1ตุลาคม66เป็นต้นไปนะครับแต่สำหรับตรงนี้นะครับขอบอกไว้เลยว่าหลายๆประเภทเขาก็อาจจะยังไม่พร้อมสักทีเดียวนะครับท่านต้องมีการไปติดต่อสอบถามกันเอาเองด้วยนะครับว่าบริษัทไหนหรือว่ารถขบวนไหนที่เขาสามารถใช้บัตรคนจนได้นะครับเพราะบางบริษัทเขาก็เข้าร่วมบางบริษัทเขาก็ไม่เข้าร่วมนะครับรัฐบาลจะไปบังคับเขาทุกบริษัทเลยก็ไม่ได้นะครับประเภทแรกเลยนะครับก็จะเป็นรถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานครนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถเอกชนร่วมบขสและรถเอกชนนะครับประเภทต่อมาก็จะเป็นรถ2แถวรับจ้างนะครับและประเภทสุดท้ายนะครับไม่เหมือนใครเลยก็จะเป็นเรือโดยสารสาธารณะนั่นเองนะครับที่ผ่านมามีแต่รถนะครับแต่อันนี้คือเรือนะครับอย่างที่บอกนะครับท่านต้องไปตรวจสอบไปเช็คแต่ละบริษัทกันเอาเองนะครับว่าบริษัทไหนเขาเข้าร่วมมาตรการบัตรคนจนนะครับ สิทธิที่2นะครับก็จะเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG 80 บาทต่อคนต่อ3เดือนนะครับสิทธิ์นี้กดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้เช่นกันนะครับโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา3เดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดจะว่าไปแล้วนะครับ80 บาทซื้อถังหนึ่งยังไงก็น่าจะวงเงินหมดนะครับ สิทธิ์ต่อมานะครับเป็นสิทธิ์ที่ทุกท่านชอบกันมากที่สุดนะครับก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300 บาทนะครับสิทธิ์นี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสะสมก็ไม่ได้นะครับวงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์นี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประจำตัวประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และสิทธิที่4นะครับสิทธิสุดท้ายของวันที่1ธันวาคมนะครับเป็นโครงการเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 จำนวน 850 บาทกดเป็นเงินสดไม่ได้แล้วก็สะสมไม่ได้นะครับวงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด850 บาทนี้นะครับท่านจะใช้ครั้งเดียวหมดก็ไม่มีใครว่านะครับแต่ที่แน่ๆก็คือห้ามเกินเดือนนะครับถ้าภายใน1เดือนท่านยังใช้ไม่หมดนะครับเขาก็จะยึดเงินกลับนะครับที่ผมบอกข้างต้นนี้นะครับว่าสะสมไม่ได้นะครับ วันต่อมาที่มีเงินโอนนะครับที่ผมบอกเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่ามีการโอนเร็วขึ้น1สิทธิ์นะครับก็คือเบี้ยตัวนี้นะครับรัฐบาลจะโอนในวันศุกร์ที่19ธันวาคม68นะครับจะมีการโอนเงินทั้งสิ้น1รายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน200บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้สำหรับเงินตรงนี้นะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ18ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ800บาทในทุกวันที่10ของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกให้กับท่านผู้พิการนะครับโดยจะทำการโอนเป็นเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยประจำของทุกเดือนนะครับเดือนละ800บาทสรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์เขาจะโอนไปที่บัญชีพร้อมเพย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีเขาก็จะอนุโลมให้นะครับไปเข้าบัญชีที่ท่านได้รับ800นะครับซึ่งกรณีนี้ได้รับยกเว้นนะครับถ้าเป็นสวัสดิการของท่านผู้สูงอายุนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้นะครับอันนี้เขาถือว่าท่านผู้พิการนี้เดือดร้อนกว่าใครนะครับเขาก็เลยอนุโลมให้นะครับอย่างกรณีเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมถ้าไม่มีบัญชีนะครับเขาก็ไม่โอนให้สักบาทนะครับจนกว่าท่านจะไปผูกพร้อมเพย์นะครับหรือไปทำหนังสือยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้อื่นหรือบัญชีที่ท่านเป็นชื่อร่วมกับผู้อื่นนะครับ วันต่อมาที่มีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันพุธที่ 24 ธันวาคม 68 นะครับวันนี้มีโอนเงินจำนวน 1 รายการนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 68 นะครับรอบเก็บตกครั้งที่ 3 จำนวน 800 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในอัตรา 100 บาทต่อคนต่อเดือนจำนวน 8 เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2568 โดยจะทำการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นนะครับ และนี่ก็เป็นตารางเงื่อนไขนะครับว่าท่านจะได้รับเงินรอบเก็บตกครั้งที่ 3 นี้นะครับท่านจะต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่นะครับตามหมายกำหนดการที่เขาจะโอนก็คือ 24 ธันวาคม 68 นะครับซึ่งวันเดือนปีเกิดของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องเกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2508 นะครับสำหรับเบี้ยตัวนี้นะครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับก็คือท่านที่เคยได้รับไปก่อนหน้านี้แล้วจะไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับอันนี้เป็นรอบเก็บตกครั้งที่3นะครับถ้าท่านใดรับไปแล้วก่อนหน้านี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับอันนี้สำหรับท่านที่มีปัญหาในการโอนเงินนะครับเขาก็จะจ่ายรอบเก็บตกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งท่านจะต้องทำเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะครับก็คือถ้ากรณีที่ท่านรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับท่านจะต้องดำเนินการก่อนวันโอนเงิน 3 วันก็คือต้องไม่เกินวันที่ 19 ธันวาคม 68 นะครับอันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับหรือถ้าเป็นกรณีที่ท่านไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้นะครับให้ยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินให้บุคคลอื่นนะครับหรือให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะครับก็ต้องทำภายในไม่เกิน 8 ธันวาคม 68 นะครับซึ่งสังเกตว่ากรณีนี้วันที่มันจะหมดเร็วกว่านะครับก็คือ 8 ธันวานะครับถ้าท่านใดทำวันที่ 8 ธันวาไม่ทันท่านก็เหลือกรณีเดียวก็คือต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับมันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมาอีก 11 วันนะครับถ้าเลยวันที่ 19 ธันวาคม 68 นี้แล้วนะครับท่านยังไม่ได้ทำอะไรทั้ง 2 อย่างนี้นะครับท่านก็จะไม่ได้รับเงินในวันที่ 24 ธันวาคม 68 นะครับแล้วเงินก็จะโอนกลับเข้าแผ่นดินนะครับอยู่ที่ว่าถ้าเดี๋ยวกองทุนผู้สูงอายุเขาอารมณ์ดีก็อาจจะเอามาโอนให้ใหม่นะครับแต่ถ้าเขาไม่โอนก็ว่าเขาไม่ได้นะครับเรียกว่าเงินกลับเข้าแผ่นดินแล้วนะครับตอนนี้ นอกจากนี้นะครับยังมีสิทธิ์ที่กำหนดว่าจะโอนภายในเดือนธันวาคมนะครับแต่ไม่ได้กำหนดวันโดยจะมีทั้งหมด2สิทธิ์2รายการนะครับสิทธิ์แรกนะครับก็จะเป็นค่าน้ำประปาฟรีจำนวน100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงก็คือไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะครับเรียกว่าท่านเป็นหนี้ค่าน้ำประปาเท่าไหร่นะครับรัฐบาลก็จะจ่ายให้เท่านั้นนะครับแต่ตรงนี้ต้องอยู่ในเงื่อนไขด้วยนะครับว่าท่านเข้าเงื่อนไขหรือไม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วและนี่คือเงื่อนไขนะครับก็คือได้สิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีกรณีที่ใช้ไม่เกิน100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับก็คือถ้าท่านเป็นหนี้60 บาทเขาก็จะใช้หนี้ให้ท่าน60 บาทนะครับถ้าท่านเป็นหนี้90 บาทเขาก็ใช้หนี้ให้ท่าน90 บาทกรณีที่ท่านใช้น้ำเกิน100 บาทนะครับแต่ไม่ถึง315 บาทจะต้องชำระส่วนที่เกินด้วยตนเองนะครับอย่างเช่นท่านใช้น้ำไป150 บาทนะครับ100 บาทรัฐบาลจ่ายให้ฟรีนะครับส่วนอีก50 บาทก็จะมีบิลมาเรียกเก็บนะครับในส่วนที่เกิน100กรณีนี้150 บาทท่านก็ต้องควัก50นะครับรัฐบาลควัก100นะครับและถ้าหากใช้เกิน315 บาทนะครับผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าน้ำเองทั้งหมดเลยนะครับ100 บาทแรกก็ไม่ได้สมมุติท่านใช้น้ำ350 บาทนะครับท่านก็ต้องควักทั้ง350 บาท100 บาทแรกรัฐบาลก็ไม่จ่ายให้ด้วยนะครับสิทธิ์นี้นะครับไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้านอบต.หรือเทศบาลนะครับเพราะว่าเป็นเงินคนละกระเป๋ากับทางรัฐบาลนะครับ สิทธิ์ต่อมานะครับก็จะเป็นค่าไฟฟ้าฟรีจำนวน315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน โดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรง โดยไม่ต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนนะครับ ก็คือท่านเป็นหนี้เท่าไหร่ รัฐบาลก็จ่ายเงินแทนให้ท่านตามจำนวนที่ท่านเป็นหนี้นะครับ แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขอีกนั่นเองนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีที่ใช้ไฟไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกัน 3 เดือน เงื่อนไขต่อมานะครับสำคัญเลยก็คือ จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีกรณีเกิน 50 หน่วยต่อเดือนนะครับ แต่ต้องห้ามเกิน 315 บาทเด็ดขาดนะครับ ถ้าท่านใช้ไฟเกิน 315 บาท ผู้ถือบัตรจะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับจำง่ายๆเลยนะครับ ก็คือถ้าบิลมาเกิน 315 เมื่อไหร่ก็คือท่านจ่ายเต็มๆนะครับ แต่ถ้าบิลมาไม่ถึง 315 บาทก็คือ 0 บาทนะครับ รัฐบาลก็จะควักจ่ายให้ท่านนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิทธิ์ทั้ง 2 สิทธิ์นี้นะครับ ค่าน้ำกับค่าไฟท่านได้รับเงินมานะครับ แต่จะไม่ได้จับเงินนะครับ